นั่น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 เจอแล้วเจอแล้วไปไหนจ้าลุงไปไหน นี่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  อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> โดนโดน เออ ปืนเหรอมึงมีปืนเหรอ ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว อ้าวขึ้นรถผิดคันไอ้เหี้ย คันนี้เออนำกูไม่ทันเนาะ ขับรถโคตรเร็ว โคตรเร็วมึงดิกู ดีกูดีกูไป ดีกูไป โอ้ยทิ้ง เอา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  เอา ตามกูมา เอามันเอารถเหี้ยอะไรตามกูมาเอาแบตเตอรี่ มามึงตามมา ไอ้เหี้ยมึงตามมา มา มา มึงมามึงมามึงมา มึงมามึงมามึงมาเอา มาละ เปิดประตูมากูยิงเปิดประตูมากูยิงกูยิงกูยิง อืม ไอ้เหี้ยมึงตามมึงตามกูนะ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึงตามกูนะ เอา นี่ นี่ นี่นี่นี่ อู้ เอฟ บี ไอ มาแล้ว เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ นั่นก็คือเครื่องบิน เอฟ บี ไอ นั่นเอง นี่ รอก่อนรอก่อน ยิงแม่ง ยิงแม่งตำรวจก่อนยิงแม่งตำรวจก่อน ไป เอฟ บี ไอ มาแล้ว เอฟ บี ไอ มาแล้ว ตามแม่ง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ้างจ้างบริการก่อน บริการบริการบริการ บริการอยู่ไหนเอ่ย มาเร็ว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  เอาตำรวจตำรวจตำรวจ ไอ้เหี้ย ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ไอ้เหี้ย ตามกูไม่ทันหรอกมึง ตามกูไม่ทันหรอกมึง ตามกูไม่ทันหรอกมึงอุ้ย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 ตำรวจ เร็วมาเร็ว โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอฟ บี ไอ มา เอฟ บี ไอ มา เอฟ บี ไอ มา ทะลุเลยทะลุไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย บิ๊กไบค์เหรอจะมาสู้กู เอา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  มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ มึงห้าวใช่ไหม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  ไปละกู เอารถรถกูตีน เอารถกู รถกู รถกูเป็นอะไรวะ รถกูรถกูรถกู ไอ้ทิ้ง รถกูมันต้องยาง ยางมันแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอารถมึงมาเอารถมึงมา ไปเลยครับ รออะไร เอฟ บี ไอ มา เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายใกล้ๆกูเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายมึง ดูกูซะก่อนมึงดูกูซะก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วตำรวจมาแล้ว กูบอกแล้วมึงตายมึงตายเห็นไหม โอ้โหตำรวจนะนั่น ไม่เป็นไร อือ นี่ทางลัด นี่ทางลัด มันก็คือทางลัดดีๆนี่เอง เอาเอาเอาไอ้ทิ้งไอ้ทิ้ง โดด พอแค่นี้กัน